เอาละครับ ก็สวัสดีสำหรับ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ชาว Mobile Legends ทุกท่านเลยนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นฮีโร่จูล่งกันนะครับ สำหรับไอเทมชิ้นแรกที่เราจะออกคือรองเท้าตีเร็วนะครับผม วันนี้เราจะมาเล่นสายซุ่มกันนะครับ เลนนี้เราเจอกับฮานาบินะครับ อืม พยายามอยู่ใกล้คีปที่มันกำลังจะตายนะครับ จะทำให้เราได้รับ อ่า อี เอ็กซ์ พี นะครับ เพื่อที่เลเวลเราจะได้ขึ้นตามทันเพื่อนนะครับผม เนี่ยครับ เราไม่ได้ตีคีปเลยนะครับเมื่อกี้ แต่เราได้ อี เอ็กซ์ พี ด้วย เพราะว่าเราอยู่ใกล้คีปนะครับผม พยายามเข้าไปใกล้คีปที่กำลังจะตายครับ อื้อหือ กะจะพุ่งใส่ <laughs> เรียบร้อย ได้ไหมครับจังหวะนี้ โอ้โห กดตีเร็วถอยกันครับ
Oh my god.
ไม่ไหวแล้ว ฮานาบิเอาตีเร็วมานะครับผม
It would take an army to stop me.
นี่ครับ ขอกลับบ้านก่อนครับ เพราะว่าเราเอา อ่า สกิลติดตัวผู้มาเยือนมานะครับ
Your whole body is a weak spot.
วาร์ปไปเลยครับจังหวะนี้เอาไม่กลับบ้านแล้วฮานาบิ อืม นี่ครับ พุ่งยกมาอย่างนี้ครับ อาศัยจังหวะ ยกกลับมานะครับ ข้อดีของจูล่งในแพทนี้ก็คือ
Nothing scares me.
จูล่งเป็นฮีโร่ที่สามารถพุ่งใส่ตัวบางๆได้แรงนะครับผม เราจะเน้นดันป้อมกับฆ่าตัวบางๆนะครับ เดี๋ยวรอก่อนเดียรอส เดี๋ยวให้มีของก่อน เพื่อนเรามาแล้วครับ เดียรอส เดียรอส โอ้โห ยกผิดครับ <laughs> ขอโทษทีเพื่อน อื้อหือ ถอยก่อนครับ ถอยก่อน เลือดน่าจะไม่ไหวแล้ว พยายามเล่นเซฟตัวเองด้วยนะครับ เพราะว่าเล่นจูล่งเนี่ย เราเอาสกิลผู้มาเยือนมาเราจะได้ได้ของเร็วๆนะครับผม เดี๋ยวเราไปเคลียร์คีปเลนกลางกันก่อนนะครับ
Nothing scares me, not even death.
เคลียร์ คีปเลนกลางเดี๋ยว เราค่อยไปช่วยเพื่อนเลนบนนะครับผม เล่นจูล่งพยายามไปให้ได้หลายๆเลนนะครับ พยายามเคลียร์คีป แล้วก็ฆ่า ถ้ามีโอกาสฆ่านะครับ
Within.
จะทำให้จูล่งได้ของเร็วแล้วก็ได้เปรียบ อ่า ศัตรูนะครับผม เดี๋ยวเรามากดดันเดียรอสกันครับ มันฟาร์มเต่า นี่ครับ พยายามซุ่มอย่างที่ผมบอกไว้นะครับผม เล่นจูล่ง ออกรองเท้าแล้ว เมื่อกี้ผมซื้อดาบเจ็ดสมุทรนะครับ เดี๋ยวเรายังไม่ได้ดาบเจ็ดสมุทร ดาบเจ็ดสมุทรเนี่ยจะทำให้เราโจมตีแรงขึ้น อันเดียวฮานาบิเรายกนี่ครับ แรงมากครับ อื้อหือ ตายครับ ไม่รอดฮานาบิ อย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้ดาบเจ็ดสมุทรเนี่ยจะทำให้เราพุ่งโจมตีฮีโร่ได้แรงขึ้นนะครับ แล้วก็จะสโลว์ด้วยนะครับ จังหวะนี้เอาหลิงหลิงไม่ได้ครับ เอาฉางเอ๋อก็ได้ โอ้โห ฉางเอ๋อ จังหวะนี้เราไม่ได้ฆ่าเลยนะครับ โอ้โห ว่าจะยกหลิงสักหน่อย นี่ ดาบเจ็ดสมุทรเรามาแล้วครับ สนุกแน่ครับงานนี้ ชิ้นต่อไปเราจะออกเสียงแห่งสายลมนะครับ ซุ่มก่อนครับ ซุ่มก่อน เล่นจูล่งพยายามเล่นใจเย็นๆนะครับ อย่าทิ้งเลนตัวเอง พยายามเก็บเลเวลจากเลนนะครับ เน้นฆ่าตัวบางๆนะครับผม อย่าเพิ่งไปบวกเยอะนะครับ ช่วงต้นเกม เพราะว่าจูล่งสู้ฮีโร่ตัวอื่นไม่ค่อยได้นะครับ พยายามฆ่าตัวบางๆนะครับ นะครับ พยายามเปลี่ยนพุ่มนะครับ ได้จังหวะนี้ครับ พุ่งไป โอ้โห ครึ่งหลอด แล้วก็หาจังหวะยกด้วยนะครับ เดี๋ยวรอดมาเราต้องถอยแล้วครับ จังหวะนี้ นี่ครับ พยายามยกเข้าป้อมครับ เราจะได้เปรียบด้วยนะครับ ฮีโร่สู้ไม่ได้เราก็ต้องหาเทคนิคนะครับผม เคลียร์คีปก่อนครับ แล้วค่อยกลับบ้านทีเดียว ยกคีปออกมาครับ เล่นจูลุ่งก็เซฟเซฟไว้ก็ดีนะครับ เพราะว่าเราจะได้เงินเยอะๆครับ พยายามอย่าตายเยอะนะครับผมเราเอาสกิน เอ้ย สกิลผู้มาเยือนมานะครับ เพราะว่าเวลาเราไปช่วยเพื่อนเลนอื่นอย่างนี้ เราจะได้วาร์ปกลับไปดูเลนตัวเองได้ง่ายนะครับ หรือจะวาร์ปไปช่วยเพื่อนนะครับ ฆ่าเต่าตัวนี้ก่อนครับ
Tranquil as a poem,
จะได้มองไม่เห็นเรานะครับผม ถ้าเล่นจูล่งจริงๆก็ควรจะพยายามมาเอา บัฟเต่าที่ผมฆ่าเมื่อกี้ด้วยนะครับ เพราะว่า จะทำให้เราวิ่งเร็วด้วยนะครับ สามารถไปได้หลายเลนครับ นี่ครับ พยายามซุ่มครับใจเย็นๆ พุ่ง อื้อหือ เกือบตายครับ เรียบร้อยครับ ไม่เหลือครับ จังหวะนี้ เสียงแห่งสายลมเรามาแล้วครับ จะทำให้เรา วิ่งได้เร็วขึ้น แล้วก็ตีเร็วขึ้นด้วยนะครับ เสียงสายลม
Even death.
นี่ครับ ข้อดีของดาบเจ็ดสมุทร
It
อืม เพื่อนเราเข้าให้แล้วครับ พุ่งจังหวะนี้เรียบร้อยครับ ล่อ ล่อ อื้อหือ ยกไม่ได้ครับ ไกลเกิน ต้องไปช่วยเพื่อนนะครับ เรียบร้อยครับ เหนือเทพครับ จัดไปสอง ซุ่มก่อนครับ เอา เรียลิกอยู่ด้านล่าง นี่ครับ พุ่งเลยครับ ยก หืม เรียบร้อยครับ เรียลิกก็ไม่เหลือ นี่ครับ พยายามเน้นตัวบางๆนะครับ พยายามเลี่ยงตัวหนาๆไว้นะครับ มันจะทำให้เรา ได้เงินเยอะ ได้ของไวด้วยครับ และจะทำให้ทีมเราได้เปรียบด้วยนะครับผม ตอนนี้สกอร์เราอยู่ที่เก้า ตายศูนย์ช่วยเหลือหนึ่งนะครับ
It would take an army
เคลียร์คีปก่อนครับ ช้างเอ๋อมาแล้ว เล่นจูล่งต้องซุ่ม ดักฆ่าตัวบางแล้วก็ ตีป้อมนะครับผม นี่คือหน้าที่หลักๆของจูล่งเลยนะครับ เพื่อนเราบวกแล้ว อืม อืม ช้างเอ๋ออีกแล้วครับ <laughs> เรียบร้อย ไม่รอด หลิงก็ไม่รอดเหมือนกันครับ เก็บไปสองตามเคยครับ
Your whole body is a
เล่นจูล่งจะมันมากนะครับ ถ้าเราเจอตัวบางๆเนี่ย อืม เพื่อนเราโดนแล้วครับ
Tranquil as a poem, but
ยี อืม ไม่รอดครับ เอียริก สงสัยจะวาร์ปครับ
It would take an army to stop me.
หืม ช้างเอ๋อมาอันติใส่เลย หลิงตามมา มาดิหลิงมาดิ ตอนนี้เราได้ ของมาอีกชิ้นหนึ่งแล้วนะครับผม นี่ครับ ข้อดีของผู้มาเยือนสามารถวาร์ปไปได้ เดียรอส โอ้ยกหนีเพื่อนขอโทษเพื่อน โอ้เรียบร้อยครับ เป็นโอเดตเก็บเดียรอสไปได้นะครับผม ไหนฮานาบิ ฮานาบิ พุ่ง เออ นี่ครับ เรียบร้อยครับ เรียบร้อยอีกช้างเออยก
Nothing scares me, not even death.
สวยเลยครับจังหวะนี้ สกอร์เราอยู่ที่สิบสาม ตายศูนย์ช่วยเหลือสามนะครับ โอ้เบียริก มันเล่นเลนล่างเราแล้วครับ ต้องไปเลนล่าง ต่อไปเราจะออกเป็นสงครามไร้สิ้นสุดนะครับ หลังจากเราใช้ skill แล้ว basic โจมตีครั้งต่อไปของเราจะทำให้มันแรงมากยิ่งขึ้นนะครับ
Is a weak spot. Tranquil as a poem,
อ่าแล้วเบียริกไปไหนแล้ว เอาเบียริกมันกลับบ้านไปแล้วครับ เราเคลียร์ creep เลยครับ เกมอาจจะ lag ไปหน่อยก็ ต้องขอโทษขออภัยเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผม ตีป้อมเลยครับจังหวะนี้ เราต้องทำหน้าที่เรานะครับผม ไหนฮานาบิ ฮานาบิ พุ่งนะครับ เรียบร้อยครับฮานาบิ โอ้โหเดียรอส สโล สโลมากนะครับ ไม่ไหวต้องสู้ ไม่รอดครับจังหวะนี้
I could have done more.
ตายครั้งแรกของเรานะครับผม เมื่อกี้เดียรอส โอ้โห สโลมาก ถ้า ulti เราทันเมื่อกี้ก็อาจจะรอดนะครับ แต่ ulti เรากำลัง cooldown อยู่นะครับผม ไอรีเทลเกียร์คีปไปเพื่อน นี่ครับ เอาผู้มาเยือนมาจะทำให้เราได้เงินเยอะนะครับ เพราะว่าเราสามารถวาร์ปไปเคลียร์ creep หรือตีป้อมก็ได้นะครับผม โอเคครับ ของชิ้นสุดท้ายครับ ออกแรงๆไปเลยครับ เพราะว่าเกมเราได้เปรียบนะครับ เดียรอสลองกับเดียรอสสักหน่อยนะครับผม อื้อหือ โอ้โห เดียรอสเกือบตาย โอ้โห นี่ครับ พยายามรอ skill ตัวเองด้วยนะครับ เข้าหนึ่ง step แล้วก็ ulti รอ skill ตัวเองพุ่งรอบสองนะครับ อือหือ ฉางเอ๋อ เรียบร้อยครับ อื้อหือ แรงมากครับ พยายามดักฆ่าตัวบางๆครับ ตัวบางๆแทบไม่มีโอกาสรอดเลยนะครับ ถ้าเจอจูล่งสายซุ่มเข้าไปนะครับผม อืม เรียบร้อยครับ หลิงก็ไม่รอดครับ เกมนี้ต้องบอกว่าของเรานำมากๆเลยนะครับ ก็ขอโทษนะเพื่อนจอห์นสัน
Nothing scares me, not even death.
นี่ครับ พยายามเล่นเซฟตัวเองด้วยครับ ถึงเกมจะนำก็ตามนะครับผม เมื่อกี้ถ้าเราเข้าไปช่วย จอห์นสันเราก็น่าจะไม่รอดเหมือนกันนะครับผม
Tranquil as a poem, but raging within.
เราต้องประเมินสถานการณ์ด้วยนะครับ ไม่มีใครกล้าออกมาเลยครับ กลัวโดนเราล้วง โอ้โห ฮานาบิก็อยู่ในป้อมนะครับผม อืม หลิง เหยื่อเรามาแล้วครับ พุ่ง โอ้โห หลิงกลัวจัดเลยครับ โอ้โห รีบอันติหนีเลยทีเดียว
Nothing scares me, not even death.
นี่ครับสามารถวาร์ปมากันป้อม เคลียร์คีปได้นะครับ มีประโยชน์มากๆนะครับ สำหรับผู้มาเยือน
It would take an army to stop me.
เหมาะกับจูล่งมากๆนะครับผม เดี๋ยวเราไปซุ่มกันต่อครับ ดูว่าจะมีใครผ่านมาหรือเปล่า
Tranquil as a poem, but raging within.
รอต่อไปครับไม่มีใครออกมาเลย เดี๋ยวเราไปเอาป้อมกันดีกว่านะครับ
Ha ha ha! Your whole body is a weak spot.
ไม่มีใครกล้าออกมาเลยครับผม
It would take an army to stop me.
หลิงเล่นป้อมล่างแล้วแหละ อย่ามี
Nothing.
พุ่ง
Never fade!
ยก โอ้โห มีเกาะ โอ้โห จังหวะนี้ไม่รอดครับผม โอเดตว่าไง โอเดตอันติ ฟิกเกอร์ โอ้โห ตายครับ ฮานาบิก็ไม่รอดครับ อือหือ เพื่อนเราก็แต่ละคนก็โหดจัดเลยนะครับผม ถือว่าเกมนี้เล่นได้ดีทุกคนนะครับ นี่นะครับ ถ้าทีมเราเซฟตัวเองแล้วก็ทีมเราก็จะเกิดนะครับ ตอนนี้สกอร์เราอยู่ที่ สิบเจ็ด สอง ห้า นะครับผม
Tranquil as a poem, but raging within.
เป็น ค่า สิบเจ็ดตายสองช่วยเหลือ ห้า นะครับ นี่ครับ วาร์ปไป โอ้โห โดนสกิลไม่ได้ขยับเลยครับ อืม
Done more.
ทั้งเบียริกทั้งฮานาบิ โดนอันติฮานาบิขยับไม่ได้เลยครับเมื่อกี้ วาร์ปมาตายปั๊บเลย ตอนนี้ไอรีเทลเรา รู้สึกว่าของจะแรงมากเลยนะครับ ไอรีเทลเป็นฮีโร่อีกตัวหนึ่งที่ ผมอาจจะทำคลิปให้ดูนะครับ เพราะว่า ตีติดคลิแต่ละทีเนี่ยแรงมากๆนะครับผม เอาละครับ จะจบได้ไหมนะครับ ต้องรอดูอีกจังหวะนี้นะครับ จะเป็นการบุกครั้งสุดท้ายของเราหรือเปล่า เดียรอสอีกแล้ว โอ้โห เดียรอสยังกลัวครับ <laughs> ตอนนี้เดียรอสก็สู้เราไม่ได้เลยนะครับ
Nothing scares me, not even death.
เดี๋ยวเอาหลอดก่อนดีกว่าครับ เพื่อความชัวร์นะครับ
It would take an army to stop me.
เล่นต้อง ระวังด้วยครับ เผื่อตายยกแก๊งเดี๋ยวเขาสวนมานะครับผม ก็มีโอกาสแพ้ได้เหมือนกันนะครับ
Ha ha ha! Your whole body is a weak spot.
เดี๋ยวเรา บุกจังหวะนี้ดีกว่าครับ อื้อหือ จอห์นสันแล้วเข้าไปก่อนแล้ว พุ่งจังหวะนี้เรียบร้อย พุ่งยกอีก โอ้โห เราเรียบร้อยครับ ไอรีเทล ไอรีเทล โอ้โห ไอรีเทล ฆ่าสามครับผม โอ้โห เก็บหมดตี้ครับ นี่ก็น่าจะชนะนะครับผม เรียบร้อยครับ อือหือ ไอรีเทลแรงมากเลยครับผม เอ็ม วี พี เป็นของใคร สกอร์เราอยู่ที่ สิบแปด ตายสี่ช่วยเหลือแปดนะครับผม แล้วเราก็ได้ เอ็ม วี พี มานะครับ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบาย